เมื่อส่งถึงพี่น้องผู้ปันแห้งเขาเขาดังเสียงอยู่ค่ะ เมื่อในได้ก็ทุกยามแม่นในวันที่หกเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสอง และตอนการข่าวเขาคือเจ้าข่าววันเมื่อในได้ก็ข่าวเดียวตั้งข่าวเงาอันมีหัวข้อชื่อว่า ปังตึก พี ดี เอฟ ซึ่งมันเป็นปางตึกกันนั้นแต่เป็นหนองเขียวสามวันทับกันไผ่ซึกมาตายหกก่อแลมาสามสิบปลายในนั้นเสียเตมาเสีย ด่วนในปันที่ห้องเขาฝั่งนี้ต้องการกว่าอยู่ค่ะอ้อ ผมซึ่งเก็บแขคนลบผิดเยี่ยมและซึ่งมันเลยเป็นปางตึกกันเอาแห้งตีเลี้ยงรอยรัตนา ตะกี้ มันแต่วิ่งหนองเขียวไข่ภูเขาจุ้งของสีซึกมันตายทุกก่อเลยมีลองมาเจ็บอ่างย้ำสามสิบข้อเลยผู้ต้องหนังไหน วันที่สามเดือนหกปีสองพันสองซึ่งมันในภูเขาผีเดียบเสเอาแห้งตั้งหนังโทมาตีบางรัตนากี่ไม้นั่นแน่ แต่เมื่อย่าไม้หกคำสี่โมงนั้นซึ่งเจ็ดแขคนเมืองผีเดียบเลยทั้งของสีซึกมันเลยเปลี่ยนปางที่กันเอาแห้งคือหิมพร้อมบางรัตนาตะกี่ไม้ แต่เสียไผ่ซึกมันอ่างปันบนเมืองเขาออกวานแล้ว ในวันที่สี่ในก็ตั้งสองฝ่ายขึ้นสู่เป็นปางที่กันไว้แทงอยู่ ถึงมาในวันที่ห้าย้ำกลางครั้งนั้นทั้งสองฝ่ายขึ้นสู่เป็นปางที่กันและทั้งสองฝ่ายเลยเป็นปางที่กันสามวันทับกันในเย้า เมื่อที่สามซึกมันเอายังซึกหมอกสองปากปลายปลายเข้ามาสู้เนื้อพื้นที่อันปีเดียบตาเลอ เฮาคาเอาหุ่มรวมไว้นั่นออกบางตึกแต่เป็นที่นั่นย้ำกลางคำมือว่าในก่อเป็นแทงอ้อไผ่ของสี่ซึกมันตายหกก่อเย้า ในหมาเจ็ดหมอกสามสิบก้อนในออกพุ้ยผุนพันผีเดียบตั้งตาเหลือก่อหนึ่งลานแหน่ดีสื่อเขาเขาหนังไหน บางตั้งตันของสีซึกมันออกมาลงหกสิบมิลลิเมตรหมอทายื้อเสือตั้งน้ำจุ่มผีเดียบไหลขึ้นเอาหมาก อาร์ พี จี ยื้อดอดเจ็ดลูกในเย้าไหลหูจอมหนังไหน ออกค่ะถึงสุดในที่ก็ยันยินจมขอบใจใหญ่นำถึงพี่น้องผู้ปัญญาเอาเขาตั้งเสียงอยู่ค่ะ ข่าวเอาข่าววันมื้อในก็เลยอิงเอามาดี น้าแรงหุ่นเหมือนค่ะอ้อเรื่องสุดในสองวันพี่น้องเขาไปในติ๊ก